สามีบอกว่าซื้อมาฝากนะคะ ไปแสนแล้วนะคะ น่าจะเป็นลูกเล็กแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ หน้าตาประมาณนี้นะคะ เรียกว่าอะไรดีคะ ฉู่ฉี่ทะเลแล้วกันนะคะ ทุกคนจ๋า พอได้เนาะ พอได้ พอได้อยู่ค่ะ ฉู่ฉี่ทะเลค่ะ มาดูเครื่องปรุงเราอีกรอบหนึ่งนะคะ มีเนื้อปลาค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันเอากำลังต้มน้ำร้อนอยู่นะคะ เดี๋ยววันเอาไปลวกค่ะ แล้วก็มี หอยแมลงภู่ขอเปิด เปิดให้ทุกคนได้ชมเลยนะคะ เป็นแบบไหนก็ไม่รู้ สามีวันรู้ว่าวันชื่อ เอ่อ ชอบกินหอยแมลงภู่ค่ะ เขาไป ซื้อกับข้าวคนเดียว เขาก็เวลาเขาเห็นเขาก็จะซื้อมาค่ะ ให้วันลองว่ามันอร่อยไหม โอ้ยตัวเล็กๆเองพี่น้อง เดี๋ยวเอาน้ำออกก่อนนะคะ หอยกระจี้ลี่มากเลยค่ะ นี่ ตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ มีหอยแมลงภู่นะคะ มีปลาค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นปลานะคะ ลูกชิ้นปลาที่เห็นเมื่อกี้ วันจะเอามาหั่นครึ่งค่ะ แล้วต้มน้ำร้อนแล้วนะคะ อืม ท่าทางน่าจะอร่อยมากๆเลยค่ะ วันจะทำครั้งเดียวเลยค่ะ เพราะว่าครัวเราเนี่ย เดี๋ยวสามีวันหยุดงานพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มันกลัวว่าแกจะย้ายของของวันไปหมดอีกนะคะ มันก็ ทำครั้งเดียวเลยถุงเดียวเลย เอ่อ ส่วนปลาเนี่ยต้องขอขอบคุณช่องแม่น้องพอใจสวีเดนค่ะ ฝากพี่ๆน้องๆกดติดตามแม่น้องพอใจด้วยนะคะ น้องเป็นช่อง YouTube ช่องใหม่สาวไทยในสวีเดนเหมือนกันนะคะ ซื้อมาฝากวันตอนที่น้องมาเก็บเห็ดกับวันค่ะ ก็ ฝากให้กำลังใจน้องด้วยค่ะ ตอนนี้วันก็จะหั่น ลูกชิ้นปลาครึ่งหนึ่งนะคะ มันจะได้เยอะๆพี่น้องจะได้กินเยอะๆนะคะ แล้วก็ครึ่งครึ่งหนึ่งต่อคำเลย แต่วันจะเอาทุกอย่าง ไป ลวกก่อนนะคะ แล้วเราจะมาทำวันคิดว่ามันมีกะทิ แล้วก็มีอยู่นิดเดียวด้วยนะ พี่ๆน้องๆ ไม่ได้มีเยอะนะคะ เปิดก่อนเลย เป็นกะทิที่วันทำอะไรไปรอบที่แล้วเนาะ วันลืมด้วยค่ะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งไปรอบที่แล้วละ พะแนงหมู พะแนงหมู วันทำไม่รู้สึกว่าวันไม่ได้ทำคลิปนะคะ <laughs> ตลกอันนี้คือตลกตัวเองมากๆเลยค่ะ สามีย้ายของของวันกลับไปหมดเลย หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงยังไม่แน่ใจนะคะวันนี้ จะอ่าจะแกงเหมือนแกงแดงเหมือนแกงพะแนง แล้วก็ใส่ กระชายเป็นหลักค่ะทุกคน แล้วก็มีใบโหระพานะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาและรสชาติค่ะ ติดตามชมนะคะ น้ำเดือดค่ะ ต้มอะไรก่อน ลูกชิ้นปลาเนาะ เพราะว่ามัน เรียงตามลำดับกลิ่นนะคะ ประหยัดไฟด้วยค่ะ อยู่เมืองนอกเนี่ยเขาเน้นการประหยัดไฟประหยัดพลังงานเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ มันก็ต้มครั้งเดียว ต้มหม้อเดียวนะคะ เอาลูกชิ้นลงก่อน เดี๋ยวปิดฝาจะได้สุกเร็วค่ะ ลูกชิ้นปลา น่าจะสุกแล้วค่ะ พี่ๆน้องๆ ดีนะที่สามียังเหลือหม้อกับกระทะตะหลิวอะไรไว้ให้บ้างนะคะ หลังจากเมนูนี้แล้วชีวิตวันนะคะ ก็คงจะมีแต่ไข่เจียวไข่ทอดไข่ต้มประมาณนั้นค่ะ เพราะว่าเครื่องปรุง เหลืออยู่บ้างนิดหน่อยนะคะ ดีนะคะที่แกไม่ได้เอาซอสไปพี่ๆน้องๆจ๋า รสดีน้ำตาล เออ น้ำตาลยังมีอยู่ในน้ำตาลกาแฟค่ะ ที่เอาไว้กินกับกาแฟ เดี๋ยววันตัก ลูกชิ้นปลาออกเสร็จแล้วก็จะเอา หอยแมลงภู่ซึ่งมันสุกอยู่แล้วนะคะ เอามาลวกน้ำร้อนเฉยๆค่ะทุกคน แล้วก็ค่อยต่อด้วยปลาเนาะ เพราะว่าปลาน่าจะเป็น อะไรที่มีกลิ่นมากที่สุดแล้วนะคะ หอยแมลงภู่ต่อค่ะ เดี๋ยวลวกมากเกินไปมันก็จะตัวเล็กกว่านี้อีกนะคะ ลวกน้ำร้อนอย่างเดียว เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปทำแกงต่อนะคะ จะตำส้มตำก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่า ไม่มีปลาร้าแล้วค่ะ ปลาร้าถูกย้าย ครกกระสากไม่มีแล้วนะคะทุกคน สามีเอาไปหมดเลยค่ะ เมื่อวานวันกลับมาบ้านวันตกใจเลย สามีบอกว่าเธอเธอฉันย้ายของไปบางส่วนแล้วนะ วันก็เอาอะไรไปบ้างอ่ะ แกบอกของในครัวเอาไปเกือบหมดแล้ว พอวันมาเปิด อือหือ กะปิน้ำปลาฉันแล้วฉันจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร สามีบอกว่าซื้อกินไปก่อนนะคะ ช่วงนี้อาหาร อ่า อาหารข้าวกล่องอาหารเที่ยงอะค่ะ มันก็จะมีไก่ย่างที่ขายตามห้างนะคะ สามีบอกว่าให้กินแบบนั้นไปก่อนค่ะทุกคน พร้อมกับบอกว่าแกจะได้ ย้ายของแกย้ายของคนเดียวนะคะ จะได้ไม่ไม่ เหลือไม่เยอะประมาณนั้นนะคะ <laughs> ย้ายไปหมดเลย เดี๋ยวต้มปลาต่อสักห้านาทีนะคะ ตอนนี้เนื้อปลาก็สุกแล้วนะคะ สรุปว่าของเนี่ยเรา ต้มสุกหมดแล้วค่ะทุกคน วันก็ <laughs> ต้มไปด้วยวันก็คิดเมนูไปด้วยนะ เอาจริงๆว่าวันนะก็ไม่ได้ไม่ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำอะไร แต่นี่คือวัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ กับกระชายสอยและใบโหระพาค่ะ ตอนนี้วันตั้งเตาไปแล้วนะคะ วันก็ตั้งตั้งใจ แล้วก็คิดว่าน่าจะทำคล้ายๆกับ ฉู่ฉี่นะคะ แต่ว่าเครื่องเราคือสุกหมดแล้ว มาดูวิธีทำกันค่ะ เรียกว่าเป็นเมนูประยุกต์ในประยุกต์นะคะ เอากะทิลงไปก่อนเลยค่ะ พริกแกงเป็นพริกแกงพะแนงนะคะ พริกสดก็ไม่มีทุกคน พริกสดคือไปแล้วนะคะ ไปไปกับการย้ายของเรียบร้อยแล้ว ไม่แน่ใจว่ามันจะทำได้หมดเลยไหมนะคะ เพราะว่า กะทิมีแค่นี้ค่ะทุกคนจ๋า ก็เอากะทิมาผัดกับพริกแกงนะคะ มันต้องเติมน้ำช่วยค่ะทุกคน กะทิมันจะมีความเข้มข้นนิดนึงนะคะ เกลือก็ไม่อยู่แล้วนะคะ เกลือไปแล้ว ก็จะปรุงด้วยน้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาลค่ะ เพราะว่าพริกแกงที่มาอยู่ที่เมืองนอกเนี่ย มันเขาจะปรุงรสเค็ม เค็มนำมาก่อนเรียบร้อยเลยนะคะ พอเราเติมกะทิแล้ว บางทีคือฝรั่งเขาซื้อไปกิน นี่คือพริกแกงในห้างฝรั่งนะคะ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาต้องเติมน้ำปลาน้ำตาลอะไรแบบนี้ค่ะ ทางเจ้าของผลิตภัณฑ์น่าจะเติมมาให้เรียบร้อยนะคะ วันใส่กระชายเลยนะคะ เพราะว่า ทุกอย่างสุกหมดแล้วตอนนี้ ก็จะแค่เอามาคนๆ ให้เข้ากับ เรียกว่าน้ำซอสนะคะ ตอนนี้ น่าจะเติมน้ำ ได้อีกนิดหน่อยค่ะ ดูมันข้นไปนะคะ ก็ไม่อยากให้มันเหลวจนเกินไปด้วยนะคะ เนี่ย ประมาณนี้น่าจะได้ค่ะ เราก็ปรุงรสไปเลยนะคะทุกคน วันจะเติมน้ำตาลกับน้ำมันหอยค่ะ มันจะเค็มมากนะคะ ไอ้พริกเนี่ย เติมน้ำตาลเยอะหน่อยค่ะ ก็น้ำมันหอยค่ะ โอ้ย ร่วงร่วง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เติมโหระพาเลยค่ะ โหระพาใส่หมดเลยนะคะ เพราะว่าเหลือไว้ก็เสียดายค่ะ เราจะไม่ได้กินแล้วนะคะ เราจะทำกับข้าวมื้อนี้ก่อนที่เราจะย้ายอพาร์ตเมนต์แล้วค่ะ ทีนี้วันจะเลือก เอาอาหารทะเลที่เราลวกไว้นะคะ เอาปลาลงไปก่อนเลยค่ะ เอาหอยทั้งหมดนะคะ ลูกชิ้นน่าจะได้ใส่บางส่วนค่ะ เดี๋ยวดูปริมาณของ น้ำซอสก่อนนะคะ แล้วค่อยเติมลูกชิ้นค่ะ เนี่ยวันใส่ลูกชิ้นไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้น่าจะปิดไฟได้แล้วค่ะทุกคน เนี่ยออกมาเป็นแบบนี้ อื้อหือ เป็นไงจ๊ะพี่ๆน้องๆ ไม่มีพริกสดมาโรยหน้าเนาะ แต่ว่าสีสันหน้าตาคือ อื้อหือ ให้คะแนนตัวเองเต็มสิบอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวขอชิมรสชาติก่อนนะคะ น่าจะเติมลูกชิ้นปลาได้อีกค่ะ ที่เหลือคือใส่ตู้เย็นไว้ช่องธรรมดายังคงใส่ได้อยู่นะคะ แต่ว่า ช่อง อ่า ช่องฟิตไม่มีแล้ว นี่เป็นไงคะทุกคนจ๋า น่าทานไหมจ๊ะ เดี๋ยวน้องขอชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวบอกรสชาติค่ะ อืม เป็นคนมีพรสวรรค์ด้านการทำกับข้าวมากทุกคน นี่ <laughs> อร่อยค่ะ อร่อยเลยนะคะ ชิมอีกรอบหนึ่ง อืม ร้อนร้อน ขอชิมหอย ขอชิมหอย อืม อืม แซ่บมาก หน้าตาประมาณนี้นะคะ เรียกว่าอะไรดีคะ ฉู่ฉี่ทะเลแล้วกันนะคะทุกคนจ๋า พอได้เนาะ พอได้ พอได้อยู่ค่ะ ฉู่ฉี่ทะเลค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เมนูไทยอาหารประยุกต์ในสวีเดน อีกหนึ่งเมนูที่ทำให้พี่ๆน้องๆชม ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีค่ะ